หน้าที่ต้องคู่กับความรับผิดชอบเสมอ สวัสดีครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับ ผมได้ คุยเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเองนะครับ ว่ารู้สึกทำงานแล้วไม่มีความสุข ถึงเวลาไปทำงานแล้ว ก็ไม่อยากไปนะครับ เกิดความเบื่อหน่าย เกิดความท้อแท้นะครับ แต่ว่า เราก็ยังมีหน้าที่ที่ยังต้องไปรับผิดชอบกับงานตรงนั้นอยู่ เราก็ต้องฝืนไปนะครับ <coughs> ในวันนี้นะครับ ผมจะมาคุยเรื่องว่า จริงๆแล้วเนี่ย นะครับ ผมไม่รู้ว่าจะพูดได้ หรือไม่ได้นะครับ ผิดหรือถูกให้ทุกคนช่วย เป็นกระจกสะท้อนด้วยการคอมเมนต์ตอบกลับมาให้ผมทีว่า สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ มันผิด หรือมันถูก หรือว่าผมเป็นบ้าไปแล้ว นะครับ <coughs> หลังจากที่ผม ทำงานไปนะครับ และผมก็มีแต่คำถามอยู่ในใจนะครับ เอ๊ะ ว่าทำไมเราต้อง อย่างนี้ สมมติว่าผม เวลาไปทำงานเนี่ย เพื่อนก็พาไปเที่ยวนะครับ ผมก็รู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมเราจะต้องไปเที่ยวนะครับ ทำไมเราจะต้อง อย่างนู้น ทำไมจะต้องอย่างนี้ คือมันมีแต่คำถามอยู่ในใจนะครับ แล้วก็คำถามที่มีอยู่ตลอดเวลาว่า ทำไมเราต้องฝืนทนนะครับ ข้อนี้นะครับ ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ในวันนี้นะครับ เหตุที่เราต้องฝืนทนนะครับ เพราะว่าส่วนหนึ่งนะครับ <coughs> เรามีภาระนะครับ จะด้วยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม เรามีภาระทุกคนมีภาระนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีภาระเราก็มีหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบกับภาระนั้นๆนะครับ ทุกคนต้องมีนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนต้องมีนะครับ การที่ผมไม่กล้าที่จะตัดสินใจออกไปไหนนะครับ ถ้าใช้ภาษาต่างประเทศหน่อยก็เรียกว่า ไม่กล้าที่จะออกจาก comfort zone นะครับ หมายความว่า เรากลัวที่จะตัดสินใจ ก้าวออกจากจุดที่เราเคยอยู่ที่เราคิดว่า นี่แหละคือความมั่นคงนี่แหละคือความมั่งคั่งนะครับ นั่นคือการ เป็นลูกจ้างนะครับ ที่เราทำงานและมีรายได้เป็นตัวเงินนะครับ พอเรามี ภาระ นะครับ อย่างที่ผมกล่าวมาสักครู่นี้นะครับ ทุกคนต้องมีภาระนะครับ แน่นอนนะครับ ยกตัวอย่างบางคนมีหนี้สินนะครับ หนี้สินเกิดจากอะไร เดี๋ยวค่อยไปว่ากันในภายภาคหน้านะครับ แต่ตอนนี้เราพูดถึงแค่เรื่องภาระก่อนนะครับ เพราะตัวภาระนี่แหละทำให้คนเราเนี่ยไม่กล้าตัดสินใจที่จะ ออกไปจากจุดจุดหนึ่งที่เรียกว่า comfort zone นะครับ หรือจุดที่เราคิดว่ามันปลอดภัยที่สุดนะครับ นั่นคือการมีงานมีการทำนะครับ มีรายได้ เป็นหลักเป็นแหล่งและชัดเจนแน่นอนนะครับ ว่า เรามีเงินเดือนเท่านี้ สิ้นเดือนเราต้องได้เท่านี้แน่นอนนะครับ เราจะคำนวณออกมาเลยว่าเป๊ะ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  ภาระที่เรามีอยู่นั้นนะเงินเดือนออกมา เราจะไปใช้ยังไงกับมันนะครับ อันนี้จะไปตรงไหน อันนี้จะไปตรงไหน อันนี้จะไปตรงไหนนะครับ นั่นคือ แนวคิดซึ่งออกมาจากใจของผม ออกมาจากความรู้และประสบการณ์ที่ผมเคยทำมานะครับ ผมทำงานผมก็คิดแบบนี้นะครับ พอเงินเดือนออกมาปุ๊บ ผมจะต้องทำอะไร ผมจะใช้หนี้เท่าไหร่ ผมจะเก็บไว้กินเท่าไหร่ จ่ายค่าน้ำเท่าไหร่ ค่าไฟเท่าไหร่ ค่าโทรศัพท์เท่าไหร่ ค่ารถเท่าไหร่ ค่ากินเท่าไหร่ ค่า งานสังคมเท่าไหร่นะครับ พอเรามีค่าทั้งหลาย 1 2 3 4 5 เท่าไหร่ก็ตามนะครับ ทำให้เรานั้นน่ะไม่กล้าตัดสินใจที่จะไปที่อื่นนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับ <coughs> คือเราเป็นสัตว์ ที่ได้ชื่อว่าเป็นสัตว์ประเสริฐนะครับ เมื่อเทียบกับสัตว์ชนิดอื่นแล้ว เราเนี่ย ผมไม่รู้ว่าพูดได้หรือเปล่า เราอาจจะขี้ขลาด กว่ากลุ่มสัตว์ประเภทอื่นนะครับ ผมลองยกเปรียบเทียบตัวอย่างให้ฟังนะครับ นก นะครับ เช้าขึ้นมาก็บินอยู่บนท้องฟ้าอยู่ในอากาศ ยังไม่รู้เลยว่าเช้าขึ้นมาเนี่ยอาหารเขาจะไปอยู่ที่ไหนนะครับเขาจะบินไปไหนเขาจะไปหาอาหารได้จากที่ไหน นะครับ แต่สุดท้าย เขาก็ไม่ตายเขาก็ยังหาได้ หาอยู่หากินของเขาได้นะครับ เพราะนั่นคือเป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับ สิ่งที่เขามีอย่างเดียวคือหน้าที่นะครับ หน้าที่ที่เขาต้องหา ว่า วันนี้ เขาจะหาอาหาร ได้จากทางไหน แล้วค่ำนอน ที่ไหนนะครับ ต่างจากคนนะครับที่ มีสมองนะครับเพราะสมองนี่แหละทำให้เรา เกิดความโลภนะครับ เพราะเราจะต้องมีอยากจะได้นู่นอยากจะได้นี่อยากจะมีนั่นนะครับทำให้คน มีสิ่งสิ่งหนึ่งที่สัตว์ประเภทอื่นไม่มี นั่นก็คือมีอาชีพนะครับ พอเรามีอาชีพ ทำให้เราเรียนหนังสือ <coughs> คนที่เรียนหนังสือสูงๆนะครับ ความจริงแล้วคนเรานั้นน่ะ มีศักยภาพมากมายทำได้ทุกอย่าง แทบทุกอย่างก็ว่าได้นะครับ แต่พอเราเรียนหนังสือนะครับ สมมุติว่าผมเรียนบัญชีมา เรียนจบออกมาแน่นอนที่สุดว่าผมก็จะต้องไปหางานในสายงานบัญชี นะครับ นี่คือความรู้สึกที่ผมกำลังยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ คนที่เรียนหมอมา แน่นอนว่าเขาจะต้องไปเป็นหมอนะครับ คนที่เรียนวิศวกรมา แน่นอนว่าเขาจะต้องไปเป็นวิศวกร นะครับ คนที่จบกฎหมายมา แน่นอนว่าเขาจะถ้าไม่เป็นผู้พิพากษาเขาก็เป็นนักกฎหมายนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ทั้งที่แท้ที่จริงแล้ว คนเรามีศักยภาพที่จะทำได้มากมายก่ายกองมากกว่าอาชีพที่เราเรียนมากกว่าสาย ความรู้ที่เราเรียนมานะครับ ผมเรียนบัญชี ผมไปทำนาได้ไหม คุณเรียนหมอ ไปปลูกผักได้ไหม คนเรียนแพทย์ ไปปลูกต้นไม้ได้ไหม อันนี้ผมกำลังยกตัวอย่างนะครับ คำตอบคือได้นะครับ แต่คนที่จะคิดอย่างนี้ ผมคิดว่าไม่น่าจะมีนะ เพราะคนที่เรียนมามักจะคิดไปตามสายอาชีพที่ตัวเองเรียนมานะครับ แล้วก็ ทำ ตามตัวหนังสือที่ตัวเองเรียนมานะครับ ทำให้ ศักยภาพที่เรามีอยู่ในตัวเนี่ย เราใช้มันได้ไม่เต็มที่นะครับ ที่ผมพูดมานี้นะครับผมก็กำลังยกตัวอย่างตัวเอง เป็นองค์ เป็นความรู้ สำหรับตัวเองนะครับเป็นประสบการณ์ก็ว่าได้นะครับ ผม จะลาออกจากงานนะครับก็เพราะผมคิดว่า ผมมีศักยภาพมากกว่าที่จะ มานั่งเป็นพนักงานทำแค่พนักงานบัญชีทำตามกรอบทำตามคำสั่ง ทำตาม แนวความคิดที่เขาสั่งให้ทำยังไงเราก็ต้องทำอย่างนั้นตราบใดที่เรายังเป็นลูกจ้างเขา นะครับผมยกตัวอย่างนะครับ แต่ถ้าผมออกจากจุดนี้นะครับ ผมไปทำอย่างอื่นนะครับผมคิดเองผมทำเองนะครับ ผมสามารถที่จะทำอะไรได้หลายๆอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมไม่อยากให้ ตัวเองมาจมปลักอยู่กับ จุดจุดหนึ่งที่เราเรียกว่าเงินนะครับ เดี๋ยววันหน้าเราจะมาคุยเรื่องเงินนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่าผมควรจะออกไปซะจากจุดนี้จุดที่เราคิดว่า เป็นจุด comfort zone นะครับเป็นจุดที่เราคิดว่า ดีและปลอดภัยที่สุดนะครับ เราลองออกไปเผชิญกับโลกใบใหม่ดูซิมันจะเป็นยังไงนะครับ มันจะทำได้อย่างที่ผมคิดไหมนะครับศักยภาพของคนเรามีมากมายกว่านี้จริงไหม ผมสามารถทำอย่างงู้นได้ไหมสามารถที่จะทำอย่างนี้ได้ไหมคุณทำอย่างนั้นได้ไหมผมทำอย่างนี้ได้ไหม รอดูว่าผลลัพธ์จะเป็นแบบไหนนะครับเราจะได้คุยกันเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เรามาคุยกันใหม่นะครับขอบคุณทุกคนที่มานั่งฟังจนจบนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ